สวัสดีค่ะ พี่ศรีรัตน์นะฮะเพื่อน อ่ะมาค่ะนะคะ วันนี้พี่ศรีรัตน์ก็จะพาเพื่อนๆนะ มา ทำเสาเนาะทำเสาต้นโสม นะเพื่อนๆ ก็จัดการออกมาแล้วเนาะ พี่ศรีรัตน์ก็ตัดแต่งมาแล้วล่ะนะ กิ่ง นะ ตัดออกมาแล้วอันนี้จะเอาไปทำปุ๋ยนะคะเพื่อนๆเนาะ เนี่ยอยู่โซนนี้เนาะ พอดีเขาก็ เขาเรียกอะไรอะใบมันก็เป็นไอ เขาเรียกอะไรนะ เป็นด่างๆเนาะก็คือ มันโดน เขาเรียกอะไรอะน้ำค้างเหมือนกันแหละพี่คิดว่านะฮะ หรือไม่ก็เป็น เขาเรียกอะไรอะพวกเพี้ยนะคะ เขาก็เลยไม่ค่อยจะ แตกยอดออกไปเนาะ อันนี้พี่ศรีรัตน์แยกลงมาแล้วก็เอามา ใส่โฟมลังโฟมไว้เนี่ยนะคะเขาก็ดีอยู่นะคะ เพราะว่าโสมเนาะบางทีมันก็ต้องตัดแต่งนะนี่เห็นไหม อันนี้ก็ลาน้ำค้างมาจับเหมือนกันนะคะเพื่อนๆเห็นไหมเขาก็เลยไม่ค่อยงาม เนี่ย เนี่ย พวกเนี้ยเห็นไหมคะเนี่ย อันนี้มันก็เป็นโรคของเขานะคะนี่เป็นโรคของเขานะเนี่ย ใบเหลืองใบด่าง นะคะ เพราะว่าเขาจะไม่เขียวงามเหมือนกับต้นนี้เนาะ นะเราก็ พี่ศิรัตน์ก็เลยตัดแต่งออกไปเนาะนี่ตัดแต่งออกไปแล้วก็กิ่งของเขาเนี่ยนะคะก็เอามาปักชำ เนี่ยตัดแล้วก็เอามาปักชำเนาะกิ่ง นะเพราะว่าโสมเนี่ยนะคะพอ เราตัดแต่งเนาะตัดแต่งกิ่งอย่างเงี้ยนะเราก็เลือกเอากิ่งสวยๆนะเพื่อนๆกิ่งที่มันแข็งแรงอ่ะ นะเราก็เอาไปชำไว้เนี่ย ชำไว้อย่างเงี้ย นะ ก็ปักชำง่ายนะ ขยายพันธุ์ง่ายไม่ใช่ปักชำง่ายปักชำก็เป็น ก็ขึ้น นะฮะโสมนะเนี่ย นะพี่ศิรัตน์ก็ตัดกิ่งออกมานี่ตัดออกมาจากต้นนี้นะคะนี่ พอดีต้นเขา แก่ต้นแล้วนะคะนี่ก็ เป็นปีแล้วมั้งนะคะนี่ นะพี่ศิรัตน์ก็เลี้ยงไว้นะคะเนี่ยเลี้ยงไว้ นะคะอันนี้ได้ปีแล้วนะคะเนี่ย นะพอดีเขาก็ต้นเขาก็เริ่มโทรมเนาะ ก็ตัดแต่งกิ่งออกมาเพื่อที่จะให้เขาแตกยอดออกไปใหม่ เนี่ยก็เอามาชำไว้ แต่อันนี้จะเลี้ยงเพื่อที่จะได้หัวนะคะเนี่ย ก็ยังดีอยู่นะมาผ่านมาเป็นปีแล้วล่ะนะคะโสมเนาะ อันนี้ก็ เป็นต้นนะนี่เลี้ยงจากต้นของเขาเลย ถ้าเลี้ยงดีๆก็จะได้หัวเนาะโสมอ่ะ เพราะว่า โสมไทยนะอันนี้โสมไทยหรือโสมคนเนี่ยเพื่อนๆนะคะ อันนี้นะคะถ้าเรา เลี้ยงนะเพื่อที่จะ ได้หัวของเขาเนี่ยเราต้องเลี้ยงจาก ต้นที่มันเกิดจากเมล็ดนะเพื่อน นะเราถึงจะได้หัว นะคะ แต่ถ้าเราตัดกิ่งชำแบบนี้นะมันจะได้รากนะได้รากฝอย นะก็คือว่าประโยชน์ของเขาเนี่ยก็คือถ้าเป็นหัวเนี่ยนะคะเราก็เอาไปดองนะดองกับเหล้าขาว นะอันนี้ก็จะกินเพื่อบำรุงสุขภาพบำรุงร่างกาย นะบำรุงร่างกายทำให้ร่างกายแข็งแรง นะ ลดความดันเบาหวาน นะ แต่ว่า บางสูตรเนี่ยนะคะเขาก็ใช้ยอดอ่อนเนี่ยนะคะไปปั่นนะปั่นเลย นะคะปั่นเป็นพวกเหมือนน้ำโคลอฟิลอะนะแล้วก็เอามาดื่ม นะวันละแก้ววันละแก้วนะคะก็ลดความดันเบาหวานได้ นะคะ ยอดของเขาก็เอาไปกินเป็น เอาไปปั่นนะเหมือนกับเรากินพวก น้ำโคลอฟิลอย่างนั้นอ่ะก็ได้เหมือนกันนะคะ นะ แต่ถ้าเป็นหัวของเขาหรือว่ารากฝอยของเขาเนี่ยอันนี้จะค่อนข้างดีเลยนะคะก็คือ จะ เขาเรียกอะไรนะเป็นยา นะบำรุงร่างกายค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ นะ พี่ศิระก็ทำคลิปไว้แล้วนะเดี๋ยวจะแปะไว้ให้เนาะเกี่ยวกับเรื่องของประโยชน์ของพวกโสมไทยเนี่ยนะเพราะว่าพี่ศิระทำเรื่องของ สมุนไพรเนาะ โสม นะโสมไทยเนี่ยทำไว้อยู่เนาะเดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะเพื่อนๆนะ วิธีการกินโสม นะ ก็คือจากรากฝอยจาก เง่าของเขาหัวของเขาที่มันแบบ หัวเล็กๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอามาชงเป็นชาได้นะ รากฝอย นะคะ แต่ไอ้ที่เป็นโสมเป็นหัวเลยพี่ศิระจะไม่ได้ทำแต่ว่าก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการ เรื่องของประโยชน์เนาะประโยชน์ของโสมไทยเนี่ยไว้นะคะเดี๋ยวพี่ศิระจะแปะไว้ให้นะคะเพื่อนๆเนาะ รายละเอียดเนาะ ทำไปแล้วนะคะ เอาวันนี้ก็มา นี่แหละนะตัดแต่งต้นของเขานะคะก็คือ ลิดใบออก นะแล้วก็เอากิ่งชำลงไปใหม่นะคะแล้วก็ วันนี้จะมาเติมปุ๋ยนะพอหลังจากที่เราตัดแต่งเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็ ต้องให้ปุ๋ยเขาด้วยนะคะเพื่อนๆนะ อ่ะ มาดูเนาะ พี่ศิระก็จะไม่ได้ตั้งกล้องนะคะแต่ก็จะพยายาม เขาเรียกอะไรนะแพนกล้องแบบช้าๆนะเพื่อนๆนะโอ้ย นะ <laughs> อันนี้ปุ๋ยที่พี่ศิระจะใช้ก็คือปุ๋ยขี้งัวหมัก นะคะ แล้วก็ ข้าวสารเสกนะ สูตรข้าวสารเสกนะของ พี่ต้อมเขานะใช้ดีมากนะคะเพื่อนๆเนี่ยนะใช้ดีมากๆเลยนะคะ ยิ่งถ้าเรามาผสมกับไอ้ปุ๋ยหมักขี้งัวด้วยนะโอ้โหเพื่อนๆเอ้ย นะใส่พืชใส่ผักงามมากนะเพื่อนๆนะ อ่ะ เพราะว่า ไอ้อะไรนะปุ๋ยข้าวสารเสกเนี่ยเขาก็จะมีพวกวิตามิน B เนาะ ส่วน ปุ๋ยหมักจากขี้งัวเนี่ยนะคะเขาก็ เพิ่มธาตุไนโตรเจนนะคะให้กับ ต้นไม้นะไปบำรุง ต้นบำรุงราก ทำให้ต้นไม้แข็งแรงนะคะนี่ ใส่ลงไปเลยนะคะนี่ ราดไปเลยเดี๋ยวพี่ศิรัตน์ก็จะเอา ดินเติมให้เขาด้วยนะคะเอาดินเติมลงไป นะคะ ก็ตาม สูตรที่พี่ศิรัตน์เคยทำนั่นแหละก็คือถ้าเราปลูกต้นไม้ไว้นานๆนะบางที ก็เอาไม้อะจิ้ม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 เข้าไปก่อนนะจิ้มลงไปก่อน นะเพื่อให้เป็นการกระตุ้นนะกระตุ้นรากเขาให้รากฝอยเขา เกิดการ สร้าง หรือว่า เขาเรียกนะสร้างรากฝอยขึ้นมาใหม่อ่ะ นะ เพราะว่าโสมเนี่ยเราก็ต้องการให้ มันเกิดรากฝอยใช่ไหมเราต้องการเลี้ยงให้มันได้รากฝอยถ้าเลี้ยงจาก กิ่งชำใช่ไหมเราก็ต้อง มีความจำเป็นที่จะต้องทำแบบนี้นะคะก็คือใช้ไม้จิ้มจิ้มลงไปนะเพื่อเป็นการกระตุ้น นะคะ แล้วก็เอาปุ๋ยใส่ นี่ นะคะ แล้วก็เทราดลงไป นะ อันนี้เดี๋ยวพี่ศิระก็จะเอา ใช้แกบนะ แกบเนี่ยมันจะเป็น แกบดิบเนาะแต่ว่าพี่ศิรัตน์หมักไปแล้วนะคะเพื่อนๆนะเราก็จะมาใช้ผสมกับดินนะดินพร้อมปลูก เนี่ยดินพร้อมปลูกก็คือมันจะมีพวกกากเป็น กาก มะพร้าวสับเนาะแล้วก็ใบไม้นะคะเนี่ยดินพร้อมปลูกก็ผสมกันไปเลยนะคะเพราะว่า โสมนะเพื่อนๆนะเขาจะไม่ชอบดินแน่นๆนะคะเพื่อนๆนะเขาจะชอบดินหลวมๆหน่อย ดินร่วนๆนะคะดินโปร่งๆนะเพราะว่า เขา เรียกอะไรอ่ะ คือถ้ารากเขาเดินดีนะ เขาก็จะโตดีโสมอ่ะนะแล้วก็ อะไรล่ะ คือถ้าเราต้องการจะเลี้ยงเพื่อที่จะได้หัวของเขาอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้ดินมันร่วนนะเพื่อนๆนะมันก็จะได้ลงหัวดีนะคะถ้าไปเอาดินแน่นๆมันก็ไม่ลงแล้วเนาะ นะก็เป็นธรรมดาแบบนี้แหละ นะคะ ก็ ประมาณนั้นนะเพื่อนอ่ะ เดี๋ยวส่วนที่เหลือเนี่ยก็ใส่พวกต้นไม้ไปนะเพื่อนเนี่ย นะสูตรนี้ ที่ศิระก็ โซนนี้ก็ อันนี้มะกรูดเนาะ มะกรูดนี่ค่ะโอ้ยโตช้านะเพื่อนๆโตช้าเนาะไอ้ประเภทที่ เรา เขาเรียกอะไรนะ ชำจากยอดเขาอะ โตช้านะ ถ้าเป็นไปได้ก็ตอนกิ่งไปเลยเพื่อนๆนะฮะ ก็จะดีกว่านี่เห็นไหมนี่ พี่เสือก็ลิดใบเก่าออกหมดแล้วเนี่ย นี่ก็มะกรูดนะเนี่ย แต่รากเขามีแล้วนะฮะรากเขามีแล้วแหละ เราลงกระถางไว้เพื่อให้เขาโต ดูผักเป็ดเพื่อนๆ เห็นไหมโอ้ยงามเนาะ ผักเป็ดเป็ดญี่ปุ่นนะเพื่อนๆนะโอ้โหงามดีจัง คือ ผักเป็ดนี่นะผักเป็ดญี่ปุ่นนะเพื่อนๆนะ ปลูกไว้เนี่ยนะเพื่อนๆนะพยายามเด็ดนะเด็ดยอดเนาะ เด็ดไปกิน นะหรือไม่ก็ ถ้าเรา เขาเรียกนะ คือพยายามเด็ดนะถ้าเราเด็ดบ่อยๆมันจะแตกดีมันจะงามเพื่อนๆนะเนี่ย โตดีนะคะ เนี่ยถ้าเราเด็ดบ่อยๆนะเขาจะงามเลยแต่ถ้าปลูกไว้ไม่ค่อยเด็ดเขานะ เขาก็จะเหมือนเขาจะอั้นๆนะเนี่ยไอ้ช่วงนี้พี่ศิรัตน์มาเด็ดๆบ่อยๆนะคะเนี่ย เขาก็โต นะใส่ปุ๋ยที่พี่ศิรัตน์ใส่ก็คือ อันนี้แหละ ปุ๋ยคอกเนี่ยน้ำหมักจากปุ๋ยคอกกับ ข้าวสารเสกเนี่ยนะถูกกันดีนะคะกับไอ้ เนี่ยไอ้ต้นผักเป็ดญี่ปุ่นเนี่ย พี่ศิรัตน์ทำรถ นะงามเพราะอะไรเพราะว่าเขาอยู่ใกล้ไง เนี่ยเขาอยู่ใกล้คลัง อยู่ใกล้คลังปุ๋ยนะเนี่ยนะเนี่ย อันนี้น้ำหมักข้าวสารนะคะเนี่ย เวลาจะใช้ก็คนก่อนเนาะ แล้วก็เอาไปใส่ อันนี้ข้าวสารเริ่ม ย่อยหมดแล้วนะคะเดี๋ยวพี่ศิรัตน์ก็ต้องเอามาเติมนะ เวลาเติมก็ไม่ยากหรอกค่ะเอาข้าวสารมาเนาะ กระมังเนี่ยมันเล็กนะพี่ศิรัตน์ก็จะใช้ประมาณสัก ครึ่งโลเนาะเนี่ย นะเติมน้ำลงไปแล้วก็เอา น้ำเปรี้ยวนะคะมาใส่ นะแล้วก็คอยคนอยู่เรื่อยๆนะเพื่อนๆ นะเวลาพี่ศิระใช้ส่วนมากพี่ศิระก็จะใช้ประมาณ200 ml เนาะต่อน้ำก็10 ลิตรเนี่ยประมาณนั้นนะคะแต่ถ้าพี่ต้อมเขาใช้พี่ต้อมเขาจะใช้หมาดๆเลยนะคือไม่ใช่หมาดๆใช้แบบ แบบไม่ผสมอะใช้แบบเพียวๆไปเลย นะแต่พี่ศิระก็ผสมเนาะ ก็ต้องทำไว้หน่อยอันนี้ปุ๋ย หมักจาก ขี้งัว นี่ อันนี้ก็ไม่ยากนะฮะซื้อมาเนี่ย ซื้อขี้งัวมาเนาะถุงหนึ่งเทลงไปเลยเนี่ย ในถังเนี่ย67 ลิตรนะนี่ นะฮะเทลงไปเลย นะแล้วก็เปิดน้ำใส่ ทิ้งไว้นะ24 ชั่วโมง ตักรดราดพืชผักไปเลยนะ อันนี้ก็ใช้เพียวๆได้นะไม่ต้องผสมก็ได้นะน้ำหมักขี้งัวเนี่ย ค่ะ ไอเศษที่มันเป็น ขี้งัวลอยๆอยู่อย่างเงี้ยนะเพื่อนๆนะ คือพี่ศรีรัตน์ก็ตักไปใช้นะ ตักไปก็ไปใส่ตามโคนต้นไม้ก็ได้นะเพื่อนๆนะ แต่ว่าอันเนี้ยช่วงนี้พี่ศรีรัตน์ปลูกทุเรียนนะทุเรียนเริ่มโตแล้วนะ อันเนี้ยพี่ศรีรัตน์ก็จะตักออกมานะ ตักออกมาพี่ศรีรัตน์ก็จะไปตากให้มันหมาดๆนะเสร็จแล้วก็จะไปใส่ตามโคนทุเรียนเนี่ยปุ๋ยหมัก ขี้งัวที่เราจะใส่ได้เนาะสำหรับพี่ศรีรัตน์ก็จะทำแบบนี้นะ ก็คือถ้าจะเอาขี้งัวไปใส่นะต้นทุเรียนเนี่ย ก็คือหมักเนี่ยเรามาหมักอย่างนี้แล้วใช่ไหมฮะพี่ศิระก็จะตักขึ้นมาเสร็จแล้วก็เอาไปตากไว้ ตากให้มันแห้งหรือมันหมาดๆก็ได้นะคะแล้วก็เอาไปใส่ นะส่วนมากก็จะตากให้แห้งหน่อยนะแล้วก็จะไปใส่ตามโคนทุเรียน จำไม่ได้แล้วนะคะว่าได้ทำคลิปไปแล้วมั่งหรือยังที่ว่าใส่ ขี้งัวให้กับต้นทุเรียนนี่นะจำไม่ได้เหมือนกัน ไว้จะทำให้ดูนะคะเพื่อนๆจะทำให้ดูไม่ได้ยากเย็นอะไรเนาะเนี่ยแค่ ขี้งัวเนี่ย คือถ้าเราไม่ได้ทำแบบนี้เนาะถ้าเป็น ถ้าเรามีจำนวนเยอะก็เอาไปหมักนะหมักกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนั่นแหละ นะหมักก่อนนะแล้วก็ เอาออกมาแล้วก็มาผึ่งให้มันแห้งๆนะคะเสร็จแล้วก็เอาไปโรยเนาะตามโคนทุเรียน เนี่ยเพราะว่ามันจะได้ไม่มีปัญหาลดปัญหาก็คือ พวกโซดาไฟอะไรต่างๆที่มันจะผสมอยู่ในขี้งัวเนี่ยมันจะไม่ไปแบบ เป็นอันตรายต่อรากทุเรียนนะก็คือเนี่ยทำแบบนี้เลย นะ ลดการเกิดเชื้อราด้วยนะ แหละก็ประมาณนี้เนาะ เพื่อน หมุนมาทางนี้เหมือนเดิม เนี่ยผักเป็ดเนี่ยนะคะก็คือ เขาก็มีธาตุสารอาหารค่อนข้างดีนะค่อนข้างดีเลยแหละนะกินเพื่อบำรุงสายตาเนาะ นะที่สำคัญก็คือเขามีไฟเบอร์นะ พวกพืชผักต่างๆนะก็คือช่วยเกี่ยวกับเรื่อง ระบบขับถ่ายแล้วเนาะ นี่ กินดีนะ ที่บ้าน กินทั้งแบบสดนะแล้วก็ ล่าสุดเนาะน้องสาวบอกเอาไปลวกเนาะไปลวกกินกับน้ำพริกโอ้อร่อยนะเนี่ย ลวกกินกับน้ำพริกอร่อย นะคะ เดี๋ยว เราทำให้ดู จะใส่ถุงมือทำก็ไม่ถนัดนี่นะเพื่อนๆเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยถ้าเราไม่เด็ดมันนะมันก็จะอั้นอยู่อย่างเงี้ยนะเพื่อนๆเนี่ย ต้องเด็ดนะถ้าเด็ดนะ เด็ดแล้วมันจะแตกดีเนี่ยถ้ามันอั้นๆอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยถ้ามันอั้นๆยอดมันไม่ค่อย แตกเท่าไหร่อะเด็ดเลยนะเพื่อนๆนะเด็ดแล้วก็เอากิ่งมันเนี่ยชำไปเลยนะคะเพราะว่า ก็เหมือนเราก็ขยายพันธุ์ไปด้วยนะนี่ เนี่ยพี่ศิลาก็เด็ดชำไว้เนี่ย มันขยายง่ายเนาะผักเป็ดเนี่ย ก็อย่างเงี้ย นะพี่ศิลาก็ ชำอย่างนี้แหละ นะคะ พยายามเด็ดนะ ถ้าไม่ชำก็เด็ดแล้วก็ขยี้ขยี้ลงไป นะให้มันไปเป็นปุ๋ยไป นะคะ เนี่ยพี่เสือก็เอาชำไว้เนี่ย ไม่เหี่ยวนะเพื่อน ผักเป็ดเนี่ย ชำไว้ไม่เหี่ยวหรอก ชำง่ายนะคะปักชำง่าย ขยายพันธุ์ง่าย นะคะนี่ ยอดแค่นี้มันก็ติดนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ย <coughs> เด็ดไว้นะคะเพื่อนๆมันต้องเด็ดนะผักเป็ดอะ ปล่อยไว้เฉยๆมันจะเหมือนมันจะอั้นๆจะแกนๆไปอย่างนั้นแหละเพื่อนๆนะอย่าไป ปล่อยมันไว้นะ พอปล่อยปุ๊บมันจะอั้นนะเนี่ยอย่างเงี้ยเด็ดเลยเนี่ย เดี๋ยวมันแตกขึ้นมาใหม่ฮะเพื่อนๆเนี่ย ถ้ามันอั้นนะเด็ดเลย นะ เด็ดแล้วก็ชำลงไปในดินนั่นแหละ นะ พอมันแตกยอดมาใหม่มันจะงามนะผักเป็ดอะ ปล่อยมันไว้ มันไม่งามหรอกค่ะเพื่อน พี่สังเกตดูเนาะจากที่ทำมาเด็ดบ่อยๆนะมันจะแตก นี่รากมันลอย เอา ช้ำลงไปใหม่ เดี๋ยวมันก็ติดไม่ตายหรอกผักเป็ดอะ เนี่ย อ่ะ ก็แค่นี้เนาะ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะเพื่อนๆเนาะวันนี้ ก็มา ตัดแต่งต้นโสม นะคะ อากาศวันนี้ก็เย็นๆนะเพื่อนๆนะอากาศมันก็ บางวันก็ร้อนบางวันก็เย็นนะคะเพื่อนๆนะก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะช่วงนี้เนาะโควิดก็มาอีกแล้วนะคะเพื่อนๆนะ มาแล้วลอกสองแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยนะ ก็ ถ้าเป็นไปได้ก็ดูแลสุขภาพกันให้ดีนะคะเพื่อนๆเนาะเพราะว่าอากาศมันเย็น นะถ้าสุขภาพเรา ดีร่างกายเราแข็งแรงนะมันก็มีภูมิต้านทานต่อโรคภัยไข้เจ็บนะคะเพื่อนๆนะ ก็อย่าลืมใส่แมส นะคะ ออกไปข้างนอกอย่าลืมใส่แมสอย่าลืม ล้างมือกันบ่อยๆนะคะ นะ อ่ะก็เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะบ๊ายบายค่ะ